ที่อู่เรานะครับใช้เครื่องมือหลากหลายนะครับก็ตัวหนึ่งที่ใช้ประจำก็คือตัวบล็อกลมนะฮะถอดล้อไขน็อตอะไรทั้งหลายเนี่ยเราใช้เยอะนะฮะเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันมีคุณภาพพอดีไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตยี่ห้อ
หลังจากขันตรงตามที่กำหนดแล้วช่างก็นำมาถอด ดูจากที่เห็นถอดได้ง่ายๆมากๆ
Worcraft เนี่ยมาจากอังกฤษมาตรฐานสูง
ก่อนหน้านี้ช่างที่อู่เรามักจะใช้เป็น
ดังมากนะครับก็เลยลองให้ลูกน้องสั่งมาใช้ดูช่างเราใช้แล้วเนี่ยถูกใจมากนะครับก็คุณภาพดีนะฮะ
คุณภาพ แต่ว่า หลังจากที่มาใช้แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ใช้งานง่าย
ค่อนข้างทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงแนะนำเลยอันนี้นะครับตัวบล็อกลมนะครับแล้วก็ตัวอื่นก็เป็นพวกสกรูนะอันนี้ก็เราก็ใช้เยอะแนะนำเหมือนกันนะครับคุณภาพดีถ้าเกิดใครหาเครื่องมืออยู่ก็แนะนำยี่ห้อ
ถอดไปได้สะดวก อันนี้ช่างก็ลอง นะครับ ถอดได้ง่ายๆเหมือนกันครับแล้วก็ติดเข้าเหมือนเดิม
วัสดุทนทานมากดูจากที่เราใช้หลายยี่ห้อนะอันนี้ถือว่าทนทานแล้วก็ออกแบบมาได้เหมาะมือนะฮะแล้วก็กำลังดีนะครับ
กระแทกตัวนี้เป็นรุ่น CIWS-20Li นะครับ
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นาน
บล็อกกระแทก CIWS-20Li ของ
เนี่ยลองดู
Worcraft
ดีมากอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ที่เราซื้อกันเป็นประจำเนี่ยมันจะไม่มีรับประกันนะที่เราหาซื้อกันอันนี้ดีตัวแทนจำหน่ายที่เขาเอามาจำหน่ายก็ดูน่าจะถือเขามีรับประกันอันนี้แหละสำคัญลองดูครับ
วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน